สวัสดีที่สู่ผู้สุขคนกับผมเมื่อนี้หิมาตามแนวทางลาวพัฒนาของช่างคม วันจันทร์ที่ 16 ธันวาคม 2567 ตรงกันมือเดียวกันกับรัฐบาลไทย เรียกช่างคมเข้า94ตรงๆเนาะพี่น้อง มาแล้วมาแล้ว มาแล้วโอ้ได้บ้านได้งานมาอีกแล้ว
มาคาดมาก
เอา โอ้ เพียงไหนได้น้ำได้น้ำอยู่บ่ได้บ่ด้วยบ่
บ่คนคือ
โอ้ โอ้โอ้มาติดเอ้าอันคือมาติดกระเบียงก่อน
คิดไปเขาใส่ประตู
โอ้ย โอ้ยใส่ประตู
ใส่บันเดียว
โอ้คือยังหนาแท้
โอ้ย มาหา10สอบเนี่ย
หือ
เท่ว่ะ
เงินบริษัท
ฮะ บ่ได้กระเทียบบ่ได้ระดับบ่ ปาดมันหนาคักแท้
คุณน่ะ บอกความนุ่มแล้ว
เท่เท่
ฮะ
เท่
โอ้มันต้องเทใหม่เด้เนาะ ปาด
เท่เท่มันสูง
มันไหล มันไหลลงกันบ่ได้เห็นบ่ อันเสลียบ่ได้เลย
เฮ้ย
อันทางปูนสูงติ
นี่ เลือกปูนเนี่ย
พอแล้ว
โอ้ ปาด
เขากวดบ่ได้ที่
เอามอง มองหัวตะปูคุณบ่
ครับ
เออ
เอ้า
เป็นแดง
เป็นโรงแรมไหมวะ
บานมันกี่บ่อัน
บ้านมันเม็ด80
โอ้
ไม่คนสูงเลยว่า
ฮะ
เราไม่คนสูง
บ่ได้เอาบาน2 เมตร
อืม
บาน1 เมตร 80
ปาดติโท ขั้นบ่เทใหม่บ่ได้เนาะ
ครับ
เออ
จากนี้แล้ว
ปาดฟ้าเฮ็ดจังมือคือสิเร็วแท้
3 มื้อ
วัด
4 มื้อ
บ่ใครได้มาเฮ็ดสิว่า
ค่อยได้เฮ็ด
อืม
สองมือนี่
โอ้เฮ็ดงานสองมื้อนี่
สองมือเต็มแล้ว
มาเฮ็ดมือละหน่อย มีคนมา เพิ่นก็ให้แต่มา
โอ้ยไปเฮ็ดงานเร็ว
มันก็ยาก
เอาพอสร้างหวัดดีพอสร้าง
ครับสวัสดีครับ
มาตามลาวพัฒนาที่นี่
ลาวพัฒนา
ลาวพัฒนาเขา
เมื่อนั้นเขาข้างนอก93เนาะ
93เพิ่นก็เขา94ก็เขาเด้ บ่ได้เบิ่งของเพิ่นบอก94
บ่ได้เบิ่งมันก็93
บ่94ก็เข้าตรง93ก็เข้าเด้น่ะ เมื่อ93ก็เข้าเมื่อ94
อาจารย์ก้ม
แน่นอนแล้ว
มามา นั่ง
มา ทางคมบอกนางแหละ
บ่ทันได้กวด
บ่ใครนางน้ำบ่ใครนางมานางน้ำเด้อ
เออ
ปวดขา
นั่งก็เล่าเพราะว่าน้ำมันเนี่ยเอาไปใกล้มือ
FC ก็สิโศกมันอยู่เนาะ
สิบ่ได้อยู่บ่
อืม
เรียกเขาตรงๆ
เออ
เขาสองงวดติดล่ะ ไหนพอสร้างนางด้วย
อืมนั่งตัว
นางมานั่ง
ตั้งแต่คัดอันนี้แล้วมูลลูก
ท่านผู้เดียวผู้หลายตำแหน่งแท้
เดี๋ยว
ทั้งกลางคมทั้งกลางคมเลย
บ่ทัน
รอได้บาท
บ่ได้ซื้อเลยบ่
ยายอยู่กับผู้สอน
ไทยบ่เอาบ่ครับ
ใครก็เอา
โอเคแต่ว่าเอาเหล้ากัน
เอาแล้วก่อน
มือว่าอย่างไร
หมู่บ้านสิ
เอา
เพราะว่ามันผิดบ่
เอา
ตำลาว
มือหมดเลขออก
มือเลยบ่
มือรวย
มืออื่นรับสองคนเลย
ครับ
เอาอีกแล้วสูงที่บ้านนายแล้ว
ซึ่งรัฐบาลไทยทั้งลาวมือรุ่นไทยและรุ่นรัฐบาลลาวยังมาแล้ว
แม่น
ต้องได้ทั้งเล่าเลย
ทั้งไทยทั้งลาวเนาะ
เมื่อให้ได้มันบาท ไปมาไม่หมดนะ ของยากเลย
นะต้องได้ละอย่างใดอย่างหนึ่ง
วิ่งตัวเก่า มาต้องเขียนซะใส่ขวดขวดเลย
ผมจะเจอปากนะ ผมทำเนี่ย
เก้ากับศูนย์ตัวเก่าแม่นบ่นี่
ครับผม
ตัวประกบกับ4 5 6มันก็94ตัวเก่าตอน
เก่ามันแห้งกัน
โอ้เลขกัน ฝันก็ยังบ่ป๋าตัวนี้
บ่ครับ
อย่าเอาจนมันมาพุ่นบ่
งวดคือสิสุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้ว เพราะว่าถึงรัฐบาลไทยให้นั่นเนี่ย
เอายังมักศูนย์อีกตัวนี้
ครับเสียตัวมัก96นี่ล่ะ
อืม
เอา04กับ96
เน้นทั้งติดเก้าติดศูนย์
ก็เน้นเบิดสุตัวแหละครับ นั่นมันหกหางหนึ่งเนี่ย
เรียกหกคูหกหาง
ครับมันกระเทียน คือมักส่วนตัวไปสินะพอเพชร
ครับ พี่น้องเขาก็แคปหน้าจอได้เดี๋ยวพอสร้างเพิ่นขี่อ่านขี่บรรยายสู่ฟัง
ครับผม ครับผม วิ่ง9กับ0ตัวเก่าแล้วครับผม ตามเล่าอยู่หรอกครับแต่ว่าวันที่มันจะคือรัฐบาลไทย
มันออกมือเดียวกัน
ครับผมแต่ว่ามี เบิ่งง่ายๆดอกต้องจิสับสน
บางแม่น FC บางคนเพิ่นก็บ่ได้สังเกต
ครับผม
เพิ่นก็บางเที่ยเพิ่นก็ว่าคำออกมือเดียวกันเพิ่นคิดว่าไทยหรือลาวเพิ่นคิดว่าเราเด้
ครับผม เลขติดก็มี4 5 6จับคู่ก็มี94 95 96 04 05 06ว่าถ้าผมขีดจริงๆ FC เพิ่นก็สิมักแต่ตัวผมขีดนี่นะ
แม่นบางคนเพิ่นก็ว่าเอาแต่ตัวเน้นว่าซั่น
ครับ ครับก็คือผมบอกเมื่อนั้นล่ะ
ก็
คือตัวผมขีดนี่คือผมมักส่วนตัว ลางเที่ยผมก็ขีดลางเที่ยผมก็ใส่ตัวใหม่เด้ ไอ้3ตัวก็มี296กับ105กับเลขฝันล่ะครับ 074ตัวเก่าล่ะครับผม
เด็กฝันตัวเก่า เพราะว่ามันบ่ฝัน
ครับ
<laughs> ฝันที่เดียว
กับฝันแต่พูดทีเดียว
ฝันที่เดียวก็แล้วเลย
ครับผม
หรือมันสิมารัฐบาลไทยบ่
จังหวะโบมากอะคือสิเป็นสุดท้ายแล้วก็เอาไม่ ครับผม งวดที่3ก็ลองเบิ่งนะครับผมจะไปหรือจะหยุด
เนาะ มันเข่าตรงๆสองงวดติดเลยเด้
ครับผม ถ้าบ่มักผมจับคู่ให้ก็หามาใส่9กับ0ได้ครับผม
2กับ0
ครับผมแต่ผมมัก0
มักศูนย์
ครับบางนึงก็มัก0กับมา9
ก็มาเก่า
ครับ <laughs> มาตัวรอด
มาตัวร่องกระยะตะวันเข่าตรง
ครับผมแต่ว่าเขาตรง2งวดแล้ว
เนาะ เข่าตรงๆสองงวดเลย
ครับผม มาแต่ล่างมาแต่ล่างนี่จังอ่ะ
เก้าสี่ก็ เข้าตารางเนาะเข้าล่างมาสองงวดแล้ว
ครับ ครับ
ตัวงวดนี้มันจะมา96ล่างอยู่บ่
จักผมก็บ่จัก
บ่แน่ได้มาได้เด้เนาะ
ครับผม อันนี้คือมักส่วนตัวนะครับ04กับ96หรือสิมัก05 96คือขี่ก็ได้
แล้วแต่ผู้มักผู้ชอบเนาะภาษาเนาะ
ครับผมก็คือใน6คู่นี่ เจาะเอารถไปผู้มักเจาะ
ไม่ อย่าไปว่าเจาะเลขหกคู่หนึ่ง
ผู้มักเบิดกะใส่เบิด
จัดมาถ้าใส่มาโลด
ครับผม
เนาะ เอาพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเด้อ
ครับผม
พอสร้างเพิ่นก็เว้าเพิ่นก็บรรยายคักแล้ว
ครับผม
นะพอสร้างขอบคุณหลายๆครับผม
ครับผม
เอา ขอให้พี่น้องเฮาโชคมันกันสุขสุขคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม